สวัสดีครับ คุณอยู่กับผม ZELFUR คนดีคนเดิมครับ ตอนนี้ครับเป็นตอนพิเศษสั้นๆนะครับ ที่เซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับ ผมจะทำการอัปเกรดนะครับ ตีบวก Zlatan Ibrahimović ปี ศูนย์เก้า ขึ้นบวก ห้า นะครับ ถ้าตีติดเนี่ยสนนราคาก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เอ็ม ได้นะครับ ก็โดยประมาณนะครับ ผมจะเอา สี่ บวกกับ สาม นั่นเองนะครับ ยังไงก็ ขอให้มันติดแล้วกันนะฮะ โอเค งั้นเรามาเข้าสู่หน้าปรัมพิธีกันเลยนะฮะ Zlatan Ibrahimović สี่บวกสาม เลยนะเว้ยนะฮะ มานะครับ ตีบวกวิทยาแล้วกันนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะกดนะครับ ผมรอให้ฟ้าผ่านะครับ พอฟ้าผ่าปุ๊บ อิบราฮิโมวิชสะดุ้ง สะดุ้งปั๊บเราตีสวนปุ๊บติดบวกห้านะครับ เพราะมันจะมีแสงนะครับ รอฟ้าผ่ากันครับ ผ่าสิวะ อุ้ยผ่าแล้วแป๊บๆกดครับอิบาบวกห้าอิบาบวกห้าอิบาติดติดลูกพ่อลูกพ่อ เหี้ย สำหรับตอนนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ